สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อน วันที่ 30 มีนา จะสิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ มาจ้ะ มา มือเจ็บเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปทำงานเนาะ ไปหาหมอ เอาอันผ้าพันออกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาพันใหม่ เอาทาครีมแล้วก็พันใหม่เนาะค่ะ ก็พอหยิบได้นะ หมอให้พยายามทำอย่างนี้ เราก็ค่อยๆ ทำเอาเนาะ นี่จ้ะ กุ้ง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ แซ่บๆ เห็นเพื่อนๆ กินเนาะค่ะ แล้วก็มีผักกาดแก้ว แล้วก็ผักชีเลือดเนาะค่ะ หอมปี แล้วก็แตงเนาะค่ะ แล้วก็กุ้งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่กระชายลงไปเนาะ สมุนไพรมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ อากาศมันมืดครึ้มจ้ะ ขออภัยหลายๆ โอเค มา ลงไม้ลงมือเลย ก็จะพยายามหยิบนะคะ มันก็ไม่ถนัดเนาะ ก่อนอื่นก็ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยนำเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้จะทำคลิปห่างๆ เนาะ 2-3 วันมาทีนึง อุ้ย น้ำปลาร้ายกสูงบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวเหี่ย ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าใส่กุ้งลวกเนาะค่ะ กุ้งสุก สมุนไพร ใส่พริกสดลงไป 5 เม็ด ใส่ตะไคร้ลงไป หอมแดง เดี๋ยวจะไปซื้อตะไคร้มาเยอะๆ พริกป่นลงไป มาด้วยจ้ะ ข้าวเที่ยง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าใส่กุ้งสุก เที่ยงจะเที่ยง ข้าวเที่ยง ติดมือนี่แหละจ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลีอีโล แซ่บโพดโพ แซ่บกระโดกระเดือ มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ FC เก่าใหม่ทุกคนจ้า จะกินได้กลับไทยมาอะไรรู้จะไปกินลาบเนาะค่ะ ลาบหมูเนื้อสุกแต่เลือดดิบแต่คงจะไม่กินหรือไงเขาดูก่อน ของดิบไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยชอบอะไร คือตอนเป็นเด็กเนาะ คนแก่เขาล้มวัวล้มหมูเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยก็ไปยืนดูเนาะ เขาปาดตับมาปาดเนื้อสดมา ลองลองลองกินจั่งใดก็กินบ่ได้จ้ะ ชิมปะ มีตาคนหนึ่ง ลองลองว่าซั่น พอแกหั่นมาเนาะค่ะ ตับเนาะค่ะ มันก็จะหวานเนาะ เคยกินอยู่จ้ะ กินครั้งเดียวได้เลยจบเลย ตาแกก็เอาหั่นมาเป็นลูกเต๋าเนาะค่ะ แล้วก็จิ้มพริกเนาะค่ะ ข้าวคั่วเนาะค่ะ เพี้ยขมๆ ลองกิน เคี้ยวไปคำหนึ่ง คายออก ตาเลยบอกไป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  ว่าซั่น เสียของว่าซั่น <laughs> ตั้งแต่นั้นก็บ่เคยกินอีกเลยจ้ะ บอกตาหนูกินไม่ได้ กินดิบไม่ได้ เออ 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 แกก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ว่าแกคนแก่เนาะ โอ้ย เสียของว่าซั่น <laughs> แกก็เลยเอาไปย่างกินให้สุกเนาะค่ะ กินดิบไม่ได้จ้ะ เป็นตั้งแต่เล็กเนาะค่ะ แล้วแต่คนเนาะ บางคนก็กินดิบมาแต่เล็กเนาะ เห็นหลายๆ คลิปที่เพื่อนๆ FC ที่กินดิบกันเนาะ บางคนถามว่าทำไมถึงกินได้ เขาก็ตอบไปแล้วนะว่า เออ เคยกิน พ่อแม่พากินตั้งแต่เด็ก ของดิบเนาะ เออ มันก็แม่นอยู่ มันเคยลำไส้ตั้งแต่เป็นเด็กมาเนาะค่ะ ประมาณนั้น อันนี้บ่ว่าไผเด้ เขากินได้ก็เป็นแต่แซ่บเนาะ มักไผมักมัน แต่ก็ระวังสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อ คนที่กินดิบน่ะนะ มาจาก FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งทุกๆ ประเทศเนาะค่ะ มา มา แซ่บ ได้หยังกินเนาะมื้อนี้ น้ำปลาร้า โอ้ย ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสด กุ้งลวกเนาะค่ะ แกมแตง แกมผักแซ่บๆ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะไปนั่งกินหลังบ้านเนาะ บ่หลายจ้ะเนี่ย น้ำไปอยู่ข้างหน้าหมด <laughs> โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ